ดิฉันมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน มีอาการปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้ การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะ อาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ ช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลย หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับดีบูน สามารถที่จะทำให้อาการที่ดิฉันปวดและทนทรมานอยู่นะดีขึ้นได้ จากการที่ได้ทานดีบูนต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า อาการปวดที่เป็นอยู่นะลดลง ค่อยๆลดลง แต่ในช่วงแรกที่ทานเนี่ยมีอาการปวดเพิ่มขึ้น เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ลองทานโกเลจินร่วมด้วย หลังจากนั้นดิฉันได้ทานทั้งสองตัวค่ะ ทั้งโกเลจินและดีบูน เมื่อการทานโกเลจินและดีบูนเกิดขึ้นในระยะเวลาหนึ่งเนี่ย ดิฉันสังเกตเลยนะคะว่าอาการปวดที่มันเคยเป็นเหมือนปะทุขึ้นมาในช่วงแรกน่ะมันดีขึ้นเลย อยากแนะนำให้กับทุกท่านนะคะที่มีปัญหาอยู่ ถ้าได้ฟังคลิปนี้ขอให้ท่านเชื่อมั่นนะคะว่าท่านได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆ และสามารถทำให้ปัญหาทางด้านสุขภาพของเราดีขึ้นจริงๆค่ะ
จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา